<laughs> ไป
โอ้ยแน่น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  ชึบพร้อมกันเลย เสียงตัด เต็ม
อ้าวหมดแล้วครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ สวัสดี FC ใหม่ FC เก่า สวัสดีท่านผู้ชมทั่วโลกเด้อค่ะ มาคือเก่าล่ะค่ะมื้อนี้พาพี่น้องตัดผัก ตราบใดที่ผักบ่ทันหมดก็ยังได้ตัดผักขายอยู่คือเก่าล่ะค่ะ
ต้องตัด
ไปพร้อมแล้วกับ ไป ตัดชิบๆพร้อมกันเลย เสียงตัดดังเชื่อ กะหล่ำปีเด้อค่ะนี่
ครับสวัสดีครับ นี่ตัดออก หมดเลย ผมหมดดอกเหลือน้อยๆ
ตัดนานนี่ นั่นนั่นแก่ละ
หัวแน่นๆแห้ง
ข้างหลังอ่ะ เห็นไหม
หัวนี่ก็โหลแล้วเด้ นี่นะ
หน่อยแกนได้น่ะ พอตัดเบ้งแตกค่ะพี่น้อง แตกขาดครึ่งเลย หัวกลมงามดีค่ะ
หัวตัวนี้ก็จะ หัวใหญ่หลายเขาย่าง
<laughs> ไม่บ่ตัดนะ
เอ๊ะ
หัวแตกก็กินได้คือกันเด้อพี่น้อง ผ่าข้างในนี่แน่นเปี้ย ไปกินซอยกินกับขนมจีนหรือว่าเฮาสิไปผัดไปแกง ไปต้มก็ได้เช่นกันค่ะ
ใส่ลูกชิ้นก็ได้
เอาไปใส่ลูกชิ้น ค่อยไปปอกเอา
แหนงกำลังงาม
กำลังผัดค่ะ
สองเข่ง ตัดบ่ทันหมดเลย เอาไปแต่งแล้ว
เต็ม สองเข่งพูนๆค่ะพี่น้อง พอส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ ขายแต่ละหมู่บ้าน หมู่บ้านหนึ่งหมู่บ้านหนึ่ง ส่ำนี้ก็หลายเติบค่ะสองเข่งยังบ่หมดแปลงนะคะ ไปเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปชมบรรยากาศตอนขายเนาะค่ะ ไปค่ะ
<laughs> ไป
โอ้แน่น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 
ขับรถครับรถ ตีนตีน
ไป
เอาเร็วๆงอ โอ้ย
หนักบ่ หนักบ่หมา เอ้ย
เอาย่อเข้ามา โอ้ เออ
โอ้ย
เปื่อน
โอ้ยเปื่อน
โอ้ยเปื่อนแล้วอะ ไป พี่น้องตอนนี้เรากำลังแพ็คครับ4 โมงจะออกเดินทาง แล่นไปหาพี่หาน้องแล้วอุดหนุนเนี่ยเด้อ ผักจากสวนสดๆใหม่ๆครับ มีแต่กะหล่ำ ปี้ครับ กะหล่ำดอกเมื่อแล้วรอรอบหน้า กับกะหล่ำปีชุดใหม่รอบหน้าเด้อรอบนี้ก็เหลืออีกอยู่นานนึงครับ เก็บมา2 เข่งพอได้ขายก่อนครับ เอาเห็ดทงจากบาท
10 บาท 20 บาท
10 บาท20 30 25 30บ่มีครับพี่น้อง
บ่มีปีนี้หัวบ่ใหญ่ครับพี่กาย หัวใหญ่ตัดหมดแล้ว
แต่ว่าแน่นแห้ง
เออหัวใหญ่ตัดหมดเลย
มาหอด บ้านแล้วครับมาหอด มองขายแล้วครับขายไปเรื่อยๆครับว่าสิเมิดบ่ครับมื้อนี้20 15คนก็บ่ทันมาอยู่ไปหานักเรียนอยู่ครับช่วง100ขายให้แม่ค้า ร้านขายขาโอ้ร้านค้าขาย ค้าขายเหมือนกันคือว่าได้ส่งเพิ่นขายน้ำเนาะ ครับ ขอบคุณครับ ต่อไปเรื่อยๆครับมื้อนี้ อุ้ยแดดคักเลยครับมื้อนี้ แดดแห้งแดดหลายแดดฮ้อนคัก ขนาดออกมา4 โมง
เลือกให้
เอา จับตัวแป้ง แป้ง
แม่สิเบิ่ง
เอา
ถือกันหัวหน่อย
ครับครับน้ำ ครับจีล่ะ <laughs> โอ้ย
มาขนมไม่ได้มาเหลือ มาโอ้ยเลย โอ้เก่งแท้ มาลงมาแล้ว เดี๋ยวมาลงมา
ทีมงานหาเห็ดครับ
โอ้ยจะเป็นเบิ่งไง
โอ้ยมาต้องทอน15 20ครับ
ผมจะให้หลีไม่ไทย
แล้วกะหล่ำก็ยังเป็นตะกินได้
<laughs> กะหล่ำบ้านเฮา
หัวแท้เนาะเอ้ยเดี๋ยวแม่นเดียวเบิ่ง
<laughs> ขอบคุณครับ
มันได้เนี่ยหากินคนเดียว
<laughs>
เอาตัวนี้แม่นจ้ะ เอาป้าพอดีไปทำ เนาะเสีย
แหมพี่น้องมาพอลาดหมูย่างมึง หมูย่าง
ถ่ายแล้วก็ลงให้ด้วย มีลาบหมูมีแกงด้วย
นี่ มีสุยาง
เออ
คือ
คนเห็ดยังถ่ายบ่เป็นถู
ไม่ <laughs> ฮะ
มันสิทำไหน
เออคือบ่ถ่ายเอาเนี่ย
เป็นบ่เป็นถ่ายบ่เป็น
ไม่ได้ลาบหมูบ่ทันได้ปรุง
<laughs> อุ้ยมึง หมูเพิ่นก็ขายเองครับนี่
ตัวนี้กะว่าจะขายมื้ออื่น
เป็นตาแสบโอ้ยหูเนาะหูย่าง
โมงบวก
นะ
ก็ปิด
บ่
จ้าหัวหน่อย <laughs> จ้า ลงไปข้างล่างบาวสุวิทย์เอาไปขายอยู่ข้างล่างเด้อค่ะ อีกคือเก่าค่ะพี่น้องไปเรื่อยๆเออ
ส่ง เงินละทงครับ
<laughs> 20 20เสร็จแล้วพี่น้องขายไปเรื่อยๆค่ะ เกือบหมดแล้ว หมดไปเข่งหนึ่งบอกไงล่ะเหลือเข่งนี่พูนๆ
หลังแรกเลยอะ หอดบัตรบ่ ผมว่าหลังแรกเลย บ่ ว่ามือ
ขาวๆนี่แหละ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้นะ
จ้า 20
ว่าแต่กะลำดอกดิ
ถ้าพี่ก็20
บ่แม่นว่าแต่กะลำดอก
<laughs>
โอ้ยข่อยกินกะลำดอกนี่กะลำปีข่อยก็บ่ค่อยกินนะ
กะหล่ำปีค่ะ
ถุงละ20
จ้า
ออกมาลูกหลานลูกหลานออกมาออกมาออกมา เอาเงินเดี๋ยวเขาก่อน บ่ไปทางนั้นนะเพื่อนอากาศก็ไปทางนั้น
ขอบคุณค่ะ
คอยสอบว่ามาแกง
จ้า เลย
ถุง20เลือกเอาเลย
ไปอยู่กับแม่ไปอยู่กับแม่ ไปอยู่กับแม่ เออ
เจ้านี่
อืม
ผู้เพิ่น
เอากระลำได้พี่เรื่อง
ส่งหอดหมอง <laughs> อยู่ด้วยแล้วนะ บ่ มาส่งลูกค้าครับด้วยนี่
ได้แบ่งลอยมากเลยน้องไป
เหลือหลายบ่
ขายกะหล่ำบ่
แม่น
ถุงเจ้าบาท
<laughs> ถุง20 บาท
หัวละ20อ๋อนี่น่ารักหมูนี่เนาะ
มันมีบัวแล้วก็จับใส่จับใส่
โอ้มีกระเทียมนะเฮาเด้อ มาซับกระเทียมนะ โอ้ยพอขายยังกิน
ขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนครับ
เอาสามถุงนะ ได้สัมผัส
คันเมิดสั่งได้เด้อเหลืออยู่
ฮะ
ครับเหลืออยู่
บ่
ครับ
ใส่เนื้อสัตว์
แบบนี้บ่ทัน
บ่เตินนี่มันอยู่
บ่คันเมิดนะ
ไหวสามถุงสองเขามาสี่ว่ะ
<laughs> เอาเลยไม่อยากเลย <laughs> ขอบคุณหลายๆครับ
มีกระเทียมเด้อไปกระเทียมเอา
เอา80 บาท
ได้20 บาท
แมนครับ ปกติหาถุง100หาถุง80
เอาบ่
เอาอีก
เอา80อีก40 บาทนะ10 บาท
หากูซื้ออีก20 บาท
เอาว่า80เดี๋ยวไม่ทำเลย
แมน เดี๋ยวกำไรถุงหนึ่งเลยนะ อ้าวเมิดแล้วครับ ขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนครับ
20 บาท 20 บาทผมบอกเลย
อันนั้นมึงบ่มี
หมดแล้ว
เอาไปเป็นหยัง
ครับ ขอบคุณครับ
พี่น้องกลับบ้านแล้วค่ะ หมานๆอยู่
เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวทายว่าได
แต่บ่ค่อยได้ทายเนาะค่ะ แต่ว่าก็ขายเบิดดูค่ะหม่องสุดท้ายเพิ่นเหมาเนาะเพิ่นสั่งแนวมาส่ง ก็ถือว่าดวงดีไปค่ะ ก็ได้หลายบาทอยู่ได้หลายๆร้อยอยู่ความมันหลายแห่งเด้
สองเ
เออ สองเข่งเต็มๆ พูนๆ เลย ราคาประมาณ โอ้ บ่ต่ำกว่า 50 โลอะค่ะ มันหนักแฮงเนี่ย บ่แม่นว่าหยังดอก สามหัวกับตกไป 5-6 โลละ สำหรับคลิปนี้ค่ะพี่น้อง จบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชม ลาไปก่อน ตะเว็นสิตกดินละ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า
สิพาไปเฮ็ดหยัง